สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาดูดวงคนเกิดวันพุธในเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ คนเกิดวันพุธนี่ค่ะช่วงเดือนพฤษภานี่ไพ่ของเจ้าชะตาก็คือไพ่เดอะซันนะคะช่วงนี้นะคะ คิดอะไรนะคะ สมหวังดังคิดนะคะทำอะไรก็ได้ผลนะคะ ได้ผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำนะคะ ช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าจะ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ รู้จักแล้วก็รักใคร่ ในชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะคะ ในหน่วยงานของเรานะคะ แต่สิ่งที่ น่าวิตกกังวลก็คือนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ให้ระวังนะคะให้ระวังอุบัติเหตุนะคะที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเฉียบพลันนะคะก็ขอแนวทางแก้ไขก็คือแม่หมอแนะนำให้ ทำบุญทำทานสวดมนต์ตามโอกาสตามศาสนาที่ คนวันพุธนับถือนะคะ มาดูเรื่องความรักนะคะความรักก็สดชื่นแจ่มใสนะคะ คนที่ยัง ไม่มีเนื้อคู่ก็จะเจอเนื้อคู่ในเดือนพฤษภาคมนะคะคนที่ มีเนื้อคู่แต่ที่แต่งหมายถึงว่าแต่งงานแล้วก็ความรักก็ชีวิตคู่ก็ราบรื่นดีนะคะ ต่อไปการเงินนะคะ การเงินนี่ก็ มีเงินเข้ามาเป็นรายได้ประจำนะคะ มีเงินจาก บุตรบริวารนำมาให้ถ้าเป็นคนที่ ทำธุรกิจก็จะมีคนแนะนำ งานดีที่สามารถทำเงินได้นะคะช่วงนี้คนเกิดวันพุธมีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บเงินนะคะ อยากจะเก็บเงิน ช่วงนี้นะคะ การงานนะคะการงานของคนวันพุธนะคะ ก็ มั่นคงและก็เป็นงานที่เบานะคะ ในด้าน อุปสรรคนะคะอุปสรรคก็ ส่วนมากนะคะส่วนมากคนวันพุธจะคิดมาก คิดทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยเปื่อยนะคะก็เลยบางทีก็อาจจะ งงในตัวเองไม่รู้จะคิดอะไรนะคะ ก็ โครงการต่างๆที่เราคิดขึ้นนี่ ก็ ขอให้ทำเสร็จเป็นเรื่องๆไปนะคะ อย่าเอามาสับสนปนเปกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ คนเกิดวันพุธนี่ก็เป็นคนขยันอดทนเหมือนเดิมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ความสำเร็จสูงนะคะการเงินก็มีมาใช้จ่ายนะคะดวงรุ่งในเดือนพฤษภาคมนะคะ คำทำนายนี้ ตรงหรือไม่ตรงเม้นมาด้วยนะคะ ใครถูกใจให้กดไลค์กดแชร์ หรือส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ